ครับ แม่ลงใบมะกรูดผม รู้ไหม เนี่ย ใบมะกรูด ไปบัดนี้ต่อไปหามาเอาอย่างอีกบัดนี้ปึ๊บ เราไปเอาใบมะกรูดกัน โอ้ใบมะกรูดคือยังเหลือแต่ต้นบัดนี้ โอ้แม่สมีกันครับเดี๋ยว หามามึงเดี๋ยวคลิปต่อไปหามามึงกันว่ามันสิออกมาเสียบบ่เสียบเดี๋ยวสิกินสู้สมีกันครับเดี๋ยว หามามึงเดี๋ยวคลิปต่อไปหามามึงกันว่ามันสิออกมาเสียบบ่เสียบเดี๋ยวสิกินสู้ เอาล่ะบัดนี้ ได้ วัตถุดิบที่เราต้องการแล้ว เราไปต่อนะครับพี่น้อง หลังจากได้ วัตถุดิบต่อไปครับสิ่งที่ขาดบ่ได้เลยนี่คือ สิงไข่ครับพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ตั้งหม้อแล้วนี่เฮาตั้งหม้อเรียบร้อยแล้วบัดนี้ เฮาก็ไปเตรียมเครื่องเตรียมอิหยังให้มันเรียบร้อยแล้วเฮาก็ เอามาใส่มาปรุงกันเดี๋ยวคลิปนี้ว่า วัตถุดิบต่อไปครับสิ่งที่ขาดบ่ได้เลยนี่คือ สิงไข่ครับพี่น้อง แม่ลงใบมะกรูดผม รู้ไหม เนี่ย ใบมะกรูด เอาล่ะบัดนี้ ได้ วัตถุดิบที่เราต้องการแล้ว เราไปต่อนะครับพี่น้อง หลังจากได้วัตถุแต่ว่าเราก็ตั้งหม้อแล้วนี่เราตั้งหม้อเรียบร้อยแล้วบัดนี้ เราก็ไปเตรียมเครื่องเตรียมอิหยังให้มันเรียบร้อยแล้วเราก็ เอามาใส่มาปรุงกันเดี๋ยวคลิปนี้ว่าแต่ว่าเราก็ตั้งหม้อแล้วนี่เราตั้งหม้อเรียบร้อยแล้วบัดนี้ เราก็ไปเตรียมเครื่องเตรียมอิหยังให้มันเรียบร้อยแล้วเราก็ เอามาใส่มาปรุงกันเดี๋ยวคลิปนี้ว่าที่เราต้องการแล้ว เราก็เอาน้ำมาล้างกันพี่น้องเพื่อความสะอาดและอร่อยอร่อย ไปบัดนี้ต่อไปหามาเอาอย่างอีกบัดนี้ปึ๊บ เราไปเอาใบมะกรูดกัน โอ้ใบมะกรูดคือยังเหลือแต่ต้นบัดนี้ โอ้แม่เนี่ยเอาเตรียมเครื่องตัวยังเรียบร้อยโอ้ยบัดนี้ลืมล้างหม้อลืมล้างหม้อไปล้างหม้อก่อนแป๊บนึง อันนี้พอแล้วแล้ว เฮาก็ต้อง <laughs> เกือบล้มง่าไม้ไปนะครับ ว่ามีหยังได้ครับมื้อนี้ เอาละครับหลังจากเฮาดังไฟแล้วแล้วบัดนี้ เฮาสิไปเตรียมเครื่องกันครับพี่น้อง ไป นะครับ ว่ามีหยังได้ครับมื้อนี้ เอาละครับหลังจากเฮาดังไฟแล้วแล้วบัดนี้ เฮาสิไปเตรียมเครื่องกันครับพี่น้อง ไป นี่เฮาเตรียมเครื่องตัวยังเรียบร้อยโอ้ยบัดนี้ลืมล้างหม้อลืมล้างหม้อไปล้างหม้อก่อนแป๊บนึง แต่ว่าเฮาก็ตั้งหม้อแล้วเนาะนี่เฮาตั้งหม้อเรียบร้อยแล้วบัดนี้ เฮาก็ไปเตรียมเครื่องเตรียมอิหยังให้มันเรียบร้อยแล้วเฮาก็ เอามาใส่มาปรุงกันเดี๋ยวคลิปนี้ว่า สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ป้าในซิเคิลสิพาเฮ็ดกับข้าวครับ แต่มื้อนี้เฮาได้เมนูต้มปอดกันเดี๋ยวเฮาสิติดไฟก่อนเดี๋ยวไปตามมึงกัน นี่เฮาเตรียมเครื่องตัวยังเรียบร้อยโอ้ยบัดนี้ลืมล้างหม้อลืมล้างหม้อไปล้างหม้อก่อนแป๊บนึง วัตถุดิบต่อไปครับสิ่งที่ขาดบ่ได้เลยนี่คือ สิงไข่ครับพี่น้อง เฮ้ยมึงบ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบาย สิ่งแรกที่การต้มปอดที่ขาดบ่ได้คือครับ ขาครับพี่น้อง บ่เราก็จวดลงมือขุดนะครับ วัตถุดิบต่อไปครับสิ่งที่ขาดบ่ได้เลยนี่คือ สิงไข่ครับพี่น้อง แม่ลงใบประกูดผม รู้ไหม เนี่ย ใบประกูด สิ่งที่เราต้องการแล้วเราไปต่อกันครับว่าเมนูต่อไป เอ้ยว่าเครื่อง <laughs> ว่าเราจะใส่เครื่องอีกยังอีกไปพี่น้อง แต่ว่าเราก็ตั้งหม้อแล้วเนาะนี่เราตั้งหม้อเรียบร้อยแล้วบัดนี้ เราก็ไปเตรียมเครื่องเตรียมอิหยังให้มันเรียบร้อยแล้วเราก็ เอามาใส่มาปรุงกันเดี๋ยวคลิปนี้ว่า สิ่งที่เราต้องการแล้วเราไปต่อกันครับว่าเมนูต่อไป เอ้ยว่าเครื่อง <laughs> ว่าเราจะใส่เครื่องอีกยังอีกไปพี่น้อง กันครับ ว่ามีหยังได้ครับมื้อนี้ เอาละครับหลังจากเราดังไฟแล้วแล้วบัดนี้ เราสิไปเตรียมเครื่องกันครับพี่น้อง ไป แต่ว่าเฮาก็ตั้งหม้อแล้วเนาะนี่ เฮาตั้งหม้อเรียบร้อยแล้วบัดนี้ เฮาก็ไปเตรียมเครื่องเตรียมอิหยังให้มันเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอามาใส่มาปรุงกัน เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่ง เดี๋ยวคลิปต่อไปเฮามาเบิ่งกันว่ามันสิออกมาแซ่บบ่แซ่บ เดี๋ยวสิกินสู้ ผักสวนครัวครับ ข้างฮั้วข้างสวนปลูกไว้ครับพี่น้อง ได้ใช้หลายอย่าง แต่ว่าเฮาก็ตั้งหม้อแล้วเนาะนี่ เฮาตั้งหม้อเรียบร้อยแล้วบัดนี้ เฮาก็ไปเตรียมเครื่องเตรียมอิหยังให้มันเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอามาใส่มาปรุงกัน เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ บ๊ายบายพี่น้อง บ๊ายบาย เอาล่ะ บัดทีนี้ได้วัตถุดิบที่เฮาต้องการแล้ว เฮาไปต่อนะครับพี่น้อง หลังจากได้วัตถุ ผักสวนครัวครับ ข้างฮั้วข้างสวนปลูกไว้ครับพี่น้อง ได้ใช้หลายอย่าง อันนี้พอแล้วแล้ว เฮาก็ต้อง <laughs> เกือบล้ม เกือบล้มง่าไม้ไป บ๊ายบายพี่น้อง บ๊ายบาย ผักสวนครัวครับ ข้างฮั้วข้างสวนปลูกไว้ครับพี่น้อง ได้ใช้หลายอย่าง แต่ว่าเฮาก็ตั้งหม้อแล้วเนาะนี่ เฮาตั้งหม้อเรียบร้อยแล้วบัดนี้ เฮาก็ไปเตรียมเครื่องเตรียมอิหยังให้มันเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอามาใส่มาปรุงกัน เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ อันนี้พอแล้วแล้ว เฮาก็ต้อง <laughs> เกือบล้ม เกือบล้มง่าไม้ไป แต่ว่าเฮาก็ตั้งหม้อแล้วเนาะนี่ เฮาตั้งหม้อเรียบร้อยแล้วบัดนี้ เฮาก็ไปเตรียมเครื่องเตรียมอิหยังให้มันเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอามาใส่มาปรุงกัน เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ ผักสวนครัวครับ ข้างฮั้วข้างสวนปลูกไว้ครับพี่น้อง ได้ใช้หลายอย่าง เอาล่ะ บัดทีนี้ได้วัตถุดิบที่เฮาต้องการแล้ว เฮาไปต่อนะครับพี่น้อง หลังจากได้วัตถุดิบส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่ง เดี๋ยวคลิปต่อไปเฮามาเบิ่งกันว่ามันสิออกมาแซ่บบ่แซ่บ เดี๋ยวสิกินสู้ วัตถุดิบต่อไปครับ สิ่งที่ขาดบ่ได้เลยนี่คือสิงไคครับพี่น้อง นี่ เฮาเตรียมเครื่องเตรียมหยังเรียบร้อย โอ้ย บัดนี้ลืมล้างหม้อ ลืมล้างหม้อ ไปล้างหม้อก่อนแป๊บนึง อันนี้พอแล้วแล้ว เฮาก็ต้อง <laughs> เกือบล้ม เกือบล้มง่าไม้ไป สวัสดีครับ พี่น้อง มื้อนี้ป้าในซิเคิลสิพาเฮ็ดกับข้าวครับ แต่มื้อนี้เฮาได้เมนูต้มปอดกัน เดี๋ยวเฮาสิติดไฟก่อน เดี๋ยวไปตามเบิ่งกัน หม้อใบนี้เอาไว้ใส่สำหรับเตาถ่านอย่างเดียวครับพี่น้อง เห็นบ่ ดำปื๊ดๆ เลย เอาล่ะ บัดทีนี้ได้วัตถุดิบที่เราต้องการแล้ว เฮาไปต่อนะครับพี่น้อง หลังจากได้วัตถุ เอาล่ะ บัดทีนี้ได้วัตถุดิบที่เราต้องการแล้ว เฮาไปต่อนะครับพี่น้อง หลังจากได้วัตถุ สิ่งที่เราต้องการ แล้วเฮาไปต่อกันครับ ว่าเมนูต่อไป เอ้ย ว่าเครื่อง <laughs> ว่าเฮาจะใส่เครื่องอิหยังอีก ไปพี่น้อง